สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจจะดูว่า เอาของเสียมาให้ชมนะคะ เมื่อกี้ไปค้นตู้เย็น มันทับทับกันอยู่ เพิ่งไปเห็นเนี่ยค่ะ ทานตะแก่นหัวแก่นตะวัน ซื้อมาเป็นปีแล้วนะคะเนี่ย ใส่ถุงไว้ในตู้เย็น ดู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  สงสารจังเลย ยังแข็งอยู่ จะเอาไปปลูก นั่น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 เห็นไหมเนี่ย มีหน่ออ่อนด้วย อุ้ย นี่อีกค่ะ แพงนะแก่นตะวันน่ะ ที่ซื้อมาสามหัว สามหัวเนี่ยเกือบ 5 เหรียญค่ะ ว้าย แล้วเคยปลูกด้วย ปลูกง่ายง่ายต้นจะสูงขึ้นมา ต้นสูงสูงประมาณ 2 ศอก แต่ว่าปลูกไว้ในถัง เรียกว่าถังเลยนะคะ ปลูกชิดกันเกินไป เผื่อเขาไม่งอกไงคะที่ไหนได้งอกทุกหัวเลย เสียดายไม่มีที่ แต่ถ้าหากอาจจะเพาะเอาไว้ในกระถางแล้วก็พอมีเวลาไป upstate ค่ะ จะเอาไปลงไว้ที่สวน แล้วก็ฝากเพื่อนรดน้ำให้ เห็นไหมนั่นน่ะ เมื่อตอนไปเห็นแก่นตะวันในตลาดจีนครั้งแรก ตั้งแต่ปีแรกที่มาอยู่เมืองนี้เลยนะคะ มันจะเป็นหัวคล้ายกับข่า สีไม่แบบนี้นะคะ สีจะออกม่วงๆ แล้วก็มีเป็นเส้นๆ เป็นลายๆ สวยๆ เหมือนข่าเลย ก็ทำคลิปถามเพื่อนๆนะคะทำคลิปบอกนี่มันอะไรก็ไม่รู้ข่าก็ไม่ใช่ขิงก็ไม่ใช่ เพราะว่าลองเอามาดมไม่มีกลิ่น ถ้าเป็นข่ามันจะมีกลิ่นหอม ที่ไหนได้ค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งอยู่ๆมันก็จะมีวิดีโอฝรั่งค่ะ โชว์ขึ้นมา เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวลืมชื่อแล้วค่ะ ลืมชื่อแล้วเขาเรียกว่า sun artichoke หรืออะไรจำไม่ได้ต้องขอโทษด้วย หากพูดชื่อผิด พอไปดูให้ดีๆ มันเป็นแก่นตะวันจริงๆค่ะ ดูนั่นเห็นไหมล่ะโอ้โหเป็นปีแล้วเนี่ย อยู่ในถุง อยู่ในฝาตู้เย็น แล้วก็มันจะมีถุงอะไรไม่รู้ทับอยู่ ดูดูต้นเนี้ย เป็นหน่อสูงเลย นี่ เนี่ยมีหน่อตรงนี้อีกนะคะ เนี่ยโหดีใจ ชอบกินดิบๆ มันหวานหวานดี เขาบอกว่าคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ให้กินแก่นตะวันน้ำตาลในเลือดจะลด แต่ว่ากินได้วันละสองหัวเท่านั้นนะคะ เพราะ พืชที่เป็นหัวทุกชนิดมันจะเปลี่ยนเป็นแป้ง กินได้วันละสองหัวเขาว่าอย่างนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ แต่เวลากิน คือกินพืชชนิดไหนอยากจะดูว่าน้ำตาลลดหรือเปล่านั้น ควรจะกินอย่างเดียวนะคะ เหมือนเรากินยาเวลาไปหาหมอ ยาฝรั่งเขายังสั่งให้หยุดยาที่เคยใช้มาก่อน เช่นเดียวกันกับพวกสมุนไพรค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ